เสิร์ฟความสุขรอบปฐมทัศน์มานีมานะมิตรภาพระหว่างเพื่อนแฟนหนังไทยหัวใจ feel good รวมตัวกันสุดคึกคักในงานรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์เรื่องมานีมานะมิตรภาพระหว่างเพื่อนภายในงานได้รับเกียรติจาก ท่านพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธี โดยมีดร.อุดพรหมพนัยผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการผู้บริหารสกสค.ผู้บริหารบริษัท SF Corporation จำกัดมหาชนบุคคลสำคัญในแวดวงภาพยนตร์ดารานักแสดงสื่อมวลชนร่วมงานและร่วมชมรอบปฐมทัศน์กันอย่างคับคั่งโรงภาพยนตร์ SFX Cinema Central ลาดพร้าวสำหรับบรรยากาศรอบปฐมทัศน์นันทพลกมุทวนิชอ้นเอ็นคอผู้อำนวยการสร้างบริษัทเอ็นคอคอร์ปอเรชั่นจำกัดร่วมด้วยอภิชยาบุญจันทร์ผู้อำนวยการสร้างและธีรกรปิยธรรมชัยเขียนบทกำกับยกทัพนักแสดงสยาโมสยาภาฤทธิ์วิชยพงศ์โอ๊ตสุรศักดิ์พร้อมแก๊งนักแสดงเด็กใหม่แกะกล่องนำโดยน้องฟีฟ่าสุกลพัฒน์น้องแอนฟิลพิชยธิดาน้องทิชากวินธิดาน้องเดลต้าวุฒิพัฒน์สัชนาน้องวินวินพงศวัสดิ์และเดอะแก๊งน้องน้ำมนทนัญญาน้องโจ๊กคณิสรน้องไอปภาพินน้องกันวุฒิพัฒน์น้องริ้งเหมือนฟ้าน้องไก่ปัณวิทย์จัดเต็มมอบความสุขทั้งร้องทั้งเต้นเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกันแบบชื่นใจตลอดทั้งงานก่อนที่จะแท็กทีมกันมาร่วมพูดคุยเรื่องราวทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังการถ่ายทำที่สุดแสนประทับใจพร้อมทั้งแง่คิดดีๆจากภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากประพันธ์ของอาจารย์รัชนีศรีไพรวรรณเรื่องมานะมานีซึ่งจะทำให้ภาพในวันวานมานีมานะในแบบเรียนภาษาไทยที่คิดถึงมิตรภาพของเด็กวัยใสในความทรงจำจะกลับมาอีกครั้งรวมทั้งทัศนียภาพอันงดงามของจังหวัดลพบุรีสถานที่ถ่ายทำของ ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่พร้อมจะกลายมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมแห่งใหม่ของคนไทย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดถึงภาพยนตร์แนวเด็กวัยใสที่ห่างหายไปจากหน้าจอเมืองไทยยาวนานกว่า10 ปีและเรื่องราวของมานีมานะวีระปิติชูใจ แก๊งเด็กหัวใจใสสะอาดกับวิถีชีวิตชนบทเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความสุขแบบไร้การปรุงแต่งที่พร้อมจะทำให้แฟนหนังหัวเราะอมยิ้มสนุกสนานย้อนวัยแบบครบรสพร้อมหวนรำลึกถึงความทรงจำดีๆของมิตรภาพระหว่างเพื่อนพบกันวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 นี้มานีมานะมิตรภาพระหว่างเพื่อนในโรงภาพยนตร์ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมและทุกความเคลื่อนไหวของภาพยนตร์ได้ที่ Facebook Fanpage มานีมานะมิตรภาพระหว่างเพื่อนเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่อำเภอลำสนธิเมืองที่ได้ชื่อว่าสงบสุขอยู่กันแบบพอเพียงเรียบง่ายผู้คนน่ารักเด็กๆไปเรียนหนังสือในตอนเช้าได้ยินเสียงแว่วแผ่วเบาจากโรงเรียนใกล้ๆมาเป็นระยะระยะกับ ประโยคที่คุ้นหู มานี มีนาอามีนานามีกา แบบเรียนภาษาไทยที่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ร่ำเรียนกันมา จนจำขึ้นใจทำให้ใช้ภาษาไทยได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนมาจนถึงวันนี้ แต่ในความสงบสุขนั้นมักไม่ค่อยจีรังยั่งยืนสักเท่าไหร่ เมื่อมีความเจริญเข้ามา ในความเจริญนั้นมักมีสิ่งแปลกปลอมตามมาด้วยเสมอทั้งดีและร้าย และเมื่อสิ่งร้าย ไม้ยมกอย่างยาเสพติดเริ่มคืบคลานแทรกซึมเข้าสู่ชุมชนโดยมีเพชรเด็กชายปริศนาเป็นกุญแจสำคัญไขความลับที่มาของยาเสพติดใครนำมาใครบงการ เรื่องราวเริ่มมีสัญญาณไม่ดีมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีชายขี้ยาพยายามยัดเยียดขนมให้เด็กหญิงมานีกิน ในขณะที่มานีกำลังเดินตามเพชรเด็กชายปริศนาด้วยความสงสัย สุดท้ายก็รอดมาได้จากความช่วยเหลือของ แต่นั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ที่กำลังจะตามมายังชุมชนและยิ่งไปกว่านั้นเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ป้อมยามในตลาด อีกทั้งกลุ่มบุคคลที่น่าสงสัยในบริเวณจุดเกิดเหตุจึงกลายเป็นที่มาของภารกิจที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของเด็กๆทั้งห้า มานี มานะ ปิติ ชูใจ วีระ